มันทนได้ก็ทนอยู่นั่นเอง ไอ้บ่น ไม่ได้บ่นกับใครก็แล้วบ่นกับไอ้เกาแม่ไม่ไหวแล้วเกา แม่ก็ไม่รู้จักหยุดจักหย่อนเลยอะ
<laughs> มัน
ทำ
พอมันอยู่มันก็รักเรานะเราใจดีมันก็เหมือนลูกเราไปอีกนะแม่นะ
อ่า อ่า มันก็บ่นวันนั้นแม่ไปหาหน่อไม้คนเดียวแล้วก็มีแล้วคนนั้นเขา คนตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขาเอาเขาคงจะเป็นพวกที่รับจ้าง ขับสำล้ออยู่ในตลาดมันก็ไปหาหน่อไม้ แม่ก็คุย กับเขาว่า แม่เอาไปไม่ไหวหรอกเดี๋ยวให้ลูกมาแบก ลูกยังไปเลี้ยงวัวอยู่เลยก็บอกอย่างนี้ อ๋อ ลูกชายเหรอที่เลี้ยงวัวบอกลูกชาย ลูกชายคนโต
อืมปลื้มตายเลยถ้าได้ยินนะ
อ่า อ่า บอกว่าอ๋อผมก็คุยก็เข้ามาตะกี้เนี่ย นี่ก็มารับมาเล่าให้มันฟัง มันก็กลัวเขาจะมาปั้มแม่ไงโอ้โห ถ้าใครมาทำแม่กูนะตายลูกเดียว ใครมาทำแม่กูตายลูกเดียว แต่ชีวิตมันไม่มีใครมา ดีก็มันทางแม่อะที่คนหมู่มันอะคนบ้านเดียวก็มันอะ มันยังไม่ทักไม่คุยกันเลย ถ้าเป็นเราอะ ถ้าเป็นแม่นะคนบ้านเดียวเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องห่วงต้องใยแล้ว คนบ้านเดียวกันน่ะ นี่ก็ไม่สนใจกัน เขาไอ้น้อยมันไม่มายุ่งไม่ถามไม่ใจเลย ไม่อะ ไม่ถามผมได้ไหม ผมไม่มีอะไรให้เขาอะ